หยุดก่อนอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ วันนี้พาไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นนะ เป็นร้านเนื้อย่างที่ดีมากนะ ร้านเนื้อย่างเขาก็ใช้ป้ายเมนูเหมือนกันนะทุกคนนี่เป็นป้ายเมนู เอ สาม นะ ไม่ใช่ของร้านเราแหละ แต่เราแอบเห็นเราก็ถ่ายไว้นะ แล้วก็บอกว่าเนื้อย่างร้านนี้ชื่อร้านว่าเชียงใหม่ฮอร์โมนนะคะ อยู่ตรงอ่า ตลาดหนองหอยนะ อยู่แถวๆหนองหอยนะ อันนี้ดีมาก แล้วก็เนื้อนี่คือฉ่ำจริง แล้วก็มีตัวของอะไรนะ น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ ใครที่ผ่านมาเชียงใหม่ อย่าลืมผ่านไปกินเนื้อย่างร้านนี้ได้เลยนะคะ เนื้อดีเกรดดี แล้วก็ตอนที่เมย์ไปกินเนี่ย มีคนญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยนะคะ ป้ายเมนูแบบนี้ก็ช่วยให้ทั้งคนไทยและคนญี่ปุ่นน่ะอ่าสามารถตัดสินใจได้นะ เราเป็นคนไทยเราก็อ่านออกว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนญี่ปุ่นก็อ่านออกได้เช่นกันนะคะ ใครที่อยากได้ป้ายก็ทัก inbox เลยจ้า